สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ สิบถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ภาพรวมนะคะ สัปดาห์นี้ชาวมีนพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างนะคะ ที่เข้ามาพิสูจน์ บางรายมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะทิศเหนือหรือว่าทิศใต้นะคะ ก็จะเด่นเรื่องของภูเขาหรือว่าทะเลนะคะ ก็จะให้เรื่องของความคิด เกิดมุมมองใหม่ๆนะคะ แล้วก็อาจจะคิดเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ช่วงนี้บางคนก็มีเรื่องของการงานที่เกิดความสงสัย งานที่ต้องเคลียร์นะคะ เรื่องของการคิดมากคิดเยอะ แล้วก็ต้องใช้ความรอบคอบเข้ามาเกี่ยวข้อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่รอคอยนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ต้องเตรียมเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาให้ชัดเจนนะคะ เอามาปัดฝุ่นต่อยอดใหม่นะคะ ให้ มีความถูกต้อง แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญกับ ปัญหาอุปสรรคในอนาคตด้วยเช่นกันนะคะ สัปดาห์นี้เด่นเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ การที่กระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลานะคะ ใครที่ทำงานเฉยๆอาจจะรู้สึกเบื่อได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ต้องใช้ความคิดความรอบคอบที่ชัดเจน การติดต่อสื่อสารนะคะ การวิเคราะห์สิ่งใหม่ๆ รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ต่างๆด้วยนะคะ เรื่องของการเงินอาจจะต้องรอข่าวเรื่องความชัดเจนนะคะ ช่วงนี้ต้องบริหารใช้จ่ายให้ดี หรือบางรายมีเหตุให้ต้องตัดสินใจนะคะ ที่จะดำเนินการลงทุนใดๆนะคะ อาจจะต้องมีการพูดคุยติดต่อ หรือว่าหาเพื่อนร่วมหุ้นส่วนเกิดขึ้นได้นะคะ เรื่องของสุขภาพโดยรวมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางต่างๆ เรื่องของการคิดมากคิดเยอะนะคะ โดยรวมแข็งแรงดีคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ถ้ามีคนที่เล็งอยู่นะคะ อาจจะต้องพูดคุยเพื่อเคลียร์เรื่องของความรู้สึก เรื่องของความชัดเจนได้ในสัปดาห์นี้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะไม่หวานแหววมากนัก อาจจะมีเรื่องที่ค้างคาระหว่างกัน เป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการพูดนะคะ ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น การเคลียร์แก้ปัญหาต่างๆนะคะโดยรวมก็ถือว่าเน้นในเรื่องของการพูดคุยในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ